ก็พี่แกนก็มาถามว่าอะไร ให้ พ่อเฒ่าอะไรด้วยนะคะ เฉพาะของพี่กันก็เยอะแยะแล้ว ไม่ค่อยได้ซักผ้า เลยนะคะเพื่อนพี่กันตั้งแต่ทำ creator เป็น creator มาค่ะเพื่อน ทำให้ไป เป็นแนวเทียวเป็นแนวทางเดียวกันนะคะ เราจะต้องทำให้เป็นแนวทางเล็กๆอะไม่รู้เขาเรียกอะไรนะคะ ตั้งแต่เป็น creator นี้ บ้านช่องนี้อู้ ไม่ค่อยได้ทำ อยู่แต่หน้าจอ โทรศัพท์นะคะ นี่ก็ งานกัน หรือยังคะส่งงานกันหรือยังพี่กันตื่น ก็พี่แกนก็มาถามว่าอะไร นะคะเพื่อนๆ ตั้งแต่เป็น creator มางานบ้านพี่กันไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่เลยนะคะบ้านนี้จะรกไปหมดเลยนะคะ ตอนนี้บ้านรกหมดเลยนะคะขอบคุณ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปของพี่กันนะคะขอบ ก็พี่แกนก็มาถามว่าอะไร นะคะเพื่อนๆ ตั้งแต่เป็น creator มางานบ้านพี่กันไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่เลยนะคะบ้านนี้จะรกไปหมดเลยนะคะ ตอนนี้บ้านรกหมดเลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่กันก็ ซักผ้าอีกแล้วนะคะ มาพี่กันก็ต้องแบบ จับโทรศัพท์ก่อนนะคะจับโทรศัพท์แล้วก็อ่า ก็ส่งงานส่งงานไปตาม ที่ต่างๆวันหนึ่งก็สองชุดสามชุดเข้าไปแล้วของพี่กัน เลื่อนหลายหลายวันก็มาซักทีถ้าเราทิ้งไว้นานๆก็ไม่ดีนะคะ มันจะเป็นขึ้น ซักผ้าวนไปจ้า สะสมวันละนิดวันละหน่อยนะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย เดียวกัน แล้วเรา ก็คิดเหมือนกันทำเหมือนกันเวลาเดียวกันอุดมการณ์เดียวกันและเราจะโตไปด้วยกันค่ะคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้ที่เราทำกันอยู่นะคะ ก็ทำปกติเหมือนเพื่อนๆที่เขาทำกันทุกคนนะนะคะ ที่ว่าเล่นเรียวนะคะก็ ทำทำอย่าให้ขาดนะ ซักผ้าวนไปจ้า สะสมวันละนิดวันละหน่อยนะ อืม ไม่ค่อยได้ทำ อยู่แต่หน้าจอ โทรศัพท์นะคะ นี่ก็ พ่อก็คิดว่าพี่กันคุยอยู่กับพ่อเขา พ่อก็ไม่รู้ว่าพี่กันกำลังทำคลิปอยู่ เกมาถามว่าทำอะไร มางานกัน หรือยังคะส่งงานกันหรือยังพี่กันตื่นวันหนึ่งก็สองชุดสามชุดเข้าไปแล้วของพี่กัน เลื่อนหลายหลายวันก็มาซักทีถ้าเราทิ้งไว้นานๆก็ไม่ดีนะคะ มันจะเป็นขึ้นนะคะขอบคุณ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปของพี่กันนะคะขอบคุณพี่กันก็ต้องแบบ จับโทรศัพท์ก่อนนะคะจับโทรศัพท์แล้วก็อ่า ก็ส่งงานส่งงานไปตาม ที่ต่างๆเดียวกัน แล้วเรา ก็คิดเหมือนกันทำเหมือนกันเวลาเดียวกันอุดมการณ์เดียวกันและเราจะโตไปด้วยกันค่ะคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้หมายถึงว่า หมายว่าแกจะถามว่าพี่กันอะพูดกับใครอะไรประมาณนั้น ดูไม่ได้เลย หลานก็อยู่ข้างในกับพี่ชายเขาก็เลยมาซัก หลานก็อยู่ข้างในกับพี่ชายเขาก็เลยมาซัก ดูไม่ได้เลย ขึ้นอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ที่เป็นสีดำๆอ่ะ เป็นจุดเป็นจุดเล็ก ไม่ค่อยได้ทำ อยู่แต่หน้าจอ โทรศัพท์นะคะ นี่ก็ นะคะ ซักผ้าวนไปจ้า สะสมวันละนิดวันละหน่อยให้ พ่อเท่าอะไรด้วยนะคะ เฉพาะของพี่กันก็เยอะแยะแล้ว ที่เราทำกันอยู่นะคะ ก็ทำปกติเหมือนเพื่อนๆที่เขาทำกันทุกคนนะนะคะ ที่ว่าเล่นเรียวนะคะก็ ทำทำอย่าให้ขาดนะมาพี่กันก็ต้องแบบ จับโทรศัพท์ก่อนนะคะจับโทรศัพท์แล้วก็อ่า ก็ส่งงานส่งงานไปตาม ที่ต่างๆ ซักไปด้วยทำคลิปไปด้วยนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้ส่ง ดูไม่ได้เลย วันหนึ่งก็สองชุดสามชุดเข้าไปแล้วของพี่กัน เลื่อนหลายหลายวันก็มาซักทีถ้าเราทิ้งไว้นานๆก็ไม่ดีนะคะ มันจะเป็นขึ้นนะคะเพื่อนไม่ได้ซักคือถ้าซักทั้งหมดอ่ะ ก็เยอะอยู่นะคะป้าพี่กันก็เลยต้องทยอยซักนะคะวันนี้อันนี้พรุ่งนี้ไอ้นั่นนะซักเพราะว่าต้องซักให้ พ่อเฒ่าอะไรด้วยนะคะ เฉพาะของพี่กันก็เยอะแยะแล้ว หมายถึงว่า หมายว่าแกจะถามว่าพี่กันอะพูดกับใครอะไรประมาณนั้น ที่เราทำกันอยู่นะคะ ก็ทำปกติเหมือนเพื่อนๆที่เขาทำกันทุกคนนะคะ ที่ว่าเล่นเรียวนะคะก็ ทำทำอย่าให้ขาดที่เราทำกันอยู่นะคะ ก็ทำปกติเหมือนเพื่อนๆที่เขาทำกันทุกคนนะคะ ที่ว่าเล่นเรียวนะคะก็ ทำทำอย่าให้ขาด ดูไม่ได้เลย เล็กๆอ่ะไม่รู้เขาเรียกอะไรนะคะ ตั้งแต่เป็น creator นี้ บ้านช่องนี้อู้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่กันก็ ซักผ้าอีกแล้วนะคะ ค่ะเพื่อนๆ ทำให้ไป เป็นแนวเทียวเป็นแนวทางเดียวกันนะคะ เราจะต้องทำให้เป็นแนวทางเล็กๆอ่ะไม่รู้เขาเรียกอะไรนะคะ ตั้งแต่เป็น creator นี้ บ้านช่องนี้อู้ หมายถึงว่า หมายว่าแกจะถามว่าพี่กันอะพูดกับใครอะไรประมาณนั้น อ่างานกัน หรือยังคะส่งงานกันหรือยังพี่กันตื่น ไม่ค่อยได้ซักผ้า เลยนะคะเพื่อนพี่กันตั้งแต่ทำ creator เป็น creator มานะคะ ที่เราทำกันอยู่นะคะ ก็ทำปกติเหมือนเพื่อนๆที่เขาทำกันทุกคนนะคะ ที่ว่าเล่นเรียวนะคะก็ ทำทำอย่าให้ขาดนะพ่อก็คิดว่าพี่กันคุยอยู่กับพ่อเขา พ่อก็ไม่รู้ว่าพี่กันกำลังทำคลิปอยู่ เกมาถามว่าทำอะไร มา ดูไม่ได้เลย ก็พี่กันก็มาถามว่าอะไร สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่กันก็ ซักผ้าอีกแล้วนะคะ มาพี่กันก็ต้องแบบ จับโทรศัพท์ก่อนนะคะจับโทรศัพท์แล้วก็อ่า ก็ส่งงานส่งงานไปตาม ที่ต่างๆ ก็พี่กันก็มาถามว่าอะไร หมายถึงว่า หมายว่าแกจะถามว่าพี่กันอะพูดกับใครอะไรประมาณนั้น นะคะเพื่อนๆ ตั้งแต่เป็นครีเอเตอร์มางานบ้านพี่กันไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่เลยนะคะบ้านนี่จะรกไปหมดเลยนะคะ ตอนนี้บ้านรกหมดเลยพ่อก็คิดว่าพี่กันคุยอยู่กับพ่อเขา พ่อก็ไม่รู้ว่าพี่กันกำลังทำคลิปอยู่ เกมาถามว่าทำอะไร มาคะเพื่อนไม่ได้ซักคือถ้าซักทั้งหมดอ่ะ ก็เยอะอยู่นะคะป้าพี่กันก็เลยต้องทยอยซักนะคะวันนี้อันนี้พรุ่งนี้ไอ้นั่นนะซักเพราะว่าต้องซักให้